ต้องศึกษาเพื่อให้เกิดความฉลาดรู้ ความรู้นั้นสำคัญยิ่งใหญ่ เพราะเป็นปัจจัยให้เกิดความฉลาด สามารถ และความเจริญก้าวหน้า มนุษย์จึงใฝ่ศึกษากันอย่างไม่รู้จบสิ้น การศึกษาหาความรู้จึงสำคัญตรงที่ว่า ต้องศึกษาเพื่อให้เกิดความฉลาดรู้ คือรู้แล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆ โดยไม่เป็นพิษ เป็นโทษ การศึกษาเพื่อความฉลาดรู้ มีข้อปฏิบัติที่น่าจะยึดเป็นหลักอย่างน้อยสองประการ ประการแรก เมื่อจะศึกษาสิ่งใด เรื่องใดให้รู้จริง ควรศึกษาให้ตลอด ครบถ้วน ทุกแง่ ทุกมุม ไม่ใช่เรียนรู้แต่เพียงบางส่วน บางตอน อีกประการหนึ่ง ซึ่งจะต้องปฏิบัติประกอบพร้อมกันไปด้วยเสมอคือ ต้องพิจารณาศึกษาเรื่องนั้นๆ ด้วยความคิด จิตใจ ที่ตั้งมั่นเป็นปกติและเที่ยงตรง เป็นกลาง ไม่ยอมให้รู้และเข้าใจตามอำนาจความเหนี่ยวนำของอคติ พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ บัณฑิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่ง รองผู้บริหารสถานศึกษา นายสมภาส นาคพันธ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา นายบุญรัตน์ หลักแหลม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งเจดีย์ นายสมโภช ชัยผดุงนิรันดร์ ผู้ทรงคุณวุฒิ รายงานการปฏิบัติงาน ผลงานที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่ง รองผู้บริหารสถานศึกษา นางสุวรรณา โลหกิจ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำแก่น ประวัติส่วนตัว นางสุวรรณา โลหกิจ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อายุ สามสิบหก ปี ที่อยู่ สี่สิบเอ็ดทับสี่ หมู่ ห้า ตำบลบางทอง อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา โทรศัพท์ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์หนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งสี่เก้า ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดธรรมาราม จังหวัดตรัง ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสวัสดิ์รัตนาภิมุข จังหวัดตรัง ระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ปริญญาโท บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนบ้านเชิงทะเล ตันติวิทย์ จังหวัดภูเก็ต ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนวัดเหมืองประชาราม จังหวัดพังงา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านลำแก่น จังหวัดพังงา ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านลำแก่น จังหวัดพังงา ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำแก่น หน้าที่พิเศษ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ หัวหน้างานการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา หัวหน้างานการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ งานจัดการเรียนการสอน หัวหน้างานการวัดและประเมินผล หัวหน้างานนิเทศการศึกษา หัวหน้างานการพัฒนาประกันคุณภาพภายในและมาตรฐานการศึกษา สอง กลุ่มงานงบประมาณ หัวหน้างานแผนพัฒนาการศึกษา หัวหน้างานแผนปฏิบัติการประจำปี หัวหน้างานตรวจสอบติดตามประเมินผล และรายงานการใช้จ่ายงบประมาณ สาม กลุ่มงานบุคคล หัวหน้างานส่งเสริมการประเมินวิทยฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หัวหน้างานวินัยและการรักษาวินัย ผู้ช่วยงานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หัวหน้างานการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่ กลุ่มงานบริหารทั่วไป หัวหน้างานการดำเนินธุรการ หัวหน้างานการจัดระบบควบคุมภายใน ผู้ช่วยงานการประสานราชการกับส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น เป็นครูผู้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม รายวิชาภาษาไทยเพิ่มเติม รายวิชาสเต็ม และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย